ว้ายกินอะไรน่ะ
มันแผ่นชอบแผ่นกระดาษมันเคี้ยวมัน
กินอะไร ว้ายขาดแล้วนะ ขาดแล้วนั่นเอาของคอไปเลยอ่ะ เออ เออ ส้มดื้อเอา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  เอาส้มดื้อเอากัดกัด เอากัดโอ้ เอาเอา เอาเจ็บโอ้ยเจ็บโอ้ย
มันอยู่กำลังมันเคี้ยวมันอยู่ในนั้นนู่นน่ะหรอ
โอ้ยแมวบ้าโอ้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 เคยเห็นแต่หมาบ้าอันนี้แมวบ้าดูดู เอาว่าเจ็บ เจ็บแฮปปี้โอ้ยแฮปปี้ส้มจี๊ด แมวดื้อ ดูฟันเล็มแหลมดูโอ้ยเวลายิงฟันเหมือนปีศาจเลยเนาะ
เนี่ย
ว้ายดู
ก็นางแมวปีศาจเขาเรียกมันนางแมวปีศาจอยู่เดียว
อ้ายดูแมวปีศาจโอ
นางแมวปีศาจอยู่นะ
้ ว่าเวลายิงฟันอะฟันเล็มแหลมโอ้ยเว้ย เฮ้ยเอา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  เอา เฮ้ยเฮ้ย เอาเล่นซ่อนหาปะ